โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิวกันด้วยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มาเผาหม้อข้าวตัวเองนะ <laughs> ทุบหม้อข้าวตัวเองนะ ก็ใครอยากเห็นนะครับ ก็เดี๋ยวจัดให้นะครับ ก็สำหรับเมื่อวานเนาะ เกมได้อัปเดตตอนตีศิลานะครับ ก็วันนี้ของชดเชยเนาะ ได้เพชรอยู่ 800 นะสำหรับใครที่ขาดเพชรนะ ได้เพชร 800 ได้สัตว์ขี่รู้สึก 80,000 เลยนะ ไม่ 80,000 ก็ 8,000 เนี่ยแหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มีขาดอีก 20 อ่ะ สำหรับผง คิดอยู่นะว่าจะเอาไปลงผู้พิทักษ์หรือว่า ฝึก ว่าจะเอาไปลงผู้พิทักษ์ฝึกฝนตรงนี้ดีนะครับ หรือว่าหมาป่าดีนะครับ ที่จริงมันมีสลับอันนี้อยู่นะ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะสำหรับการสลับเนาะ 3,000 เพชรนะ <laughs> โอ้เพชรลอยหรอ อย่าลืมไปกดกันด้วยนะครับ ดาวโรแมนติกเนาะ สำหรับเช้านี้นะครับ ก็ได้ทำการเคลียร์บัตรไปนะครับ ของม่วงนะครับ ได้มาชิ้นหนึ่งก็จะเป็นของขวัญนักแม่นปืนนะครับ ก็ลังเลอยู่นะสำหรับภารกิจเจ้า ตรงนี้เนาะ มันเป็นกล่องการันตีนะครับ สามารถเลือกได้เนาะ วันนี้ก็น่าจะได้กันแล้วนะครับ ซึ่งในกล่องมีให้เลือกทุกชุดนะ ทุกชิ้นนะ คุณอยากได้ชิ้นไหนค่ะ ชิ้นไหนก็สามารถกดเลือกมาได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมแนะนำเป็นสร้อยกับแหวนนะครับ สำหรับเซตที่คุณขาดเนาะ ซึ่งอีเซตเนี้ยสร้อยมาแล้ว เหลือแหวนฮะ คิดไม่ยากเลย ตอนเช้าผมยังคิดอยู่ เอาอะไรดีวะ <laughs> สร้อยหรือแหวนดี ถ้าเลือกสร้อย เวลาลงแล้วแหวนออกทำไง ถ้ามันออกซ้ำทำไง ผมยังไม่ได้เปิดนะครับ แล้วก็กะจะเก็บไว้ก่อนด้วย เพราะว่า คือมันขาดอีก 2 เศษมั่ง เดี๋ยวผมย่อยอันนี้ก่อนนะ จะได้เห็นง่ายๆเนาะ 45 อัน ตอนนี้ผมขาดหมวกนะครับ ตอนนี้เหลือหมวกนะครับ เหลือหมวกกับรองเท้านะ อาจจะได้ใช้สีตรงนี้นะครับในการเปลี่ยนเนาะ ตรงแปลงตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะเนี่ย ใช้ 800 นะครับ แปลงเป็นเซตอื่นเนาะ ไม่แน่ครับ ไม่แน่ แต่ผมก็ ขั้นต้น ก็เก่งอยู่นะอันเนี้ย แต่คงไม่ได้ใช้อ่ะ โอเค ก็เซตที่ไม่ได้ใช้ผมขออนุญาต ทิ้งเลยแล้วกันนะครับ คือต้องเอาอันเนี้ย ถึงได้บอกนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปทุบหม้อข้าวตัวเองนะ อันนี้สามารถบินได้เรื่อยๆนะ เล่นกับปีกเกาะ โอเคอยู่นะ ตรงนี้เซตเผานะครับ เก่งอยู่ นี่ก็ค่อนข้างเก่งนะครับ เพิ่ม damage 30 เปอร์นะ ลดความเสียหายธาตุต่อชั้น 30% มีโอกาส 25% ที่ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ วิญญาณแห่งน้ำ เดี๋ยวขอดูก่อนมันอยู่เซตไหนนะครับ เอ้ย เซตนี้เก่งนะ หลังๆจะเก่งมากเลยนะ เพราะว่ามีต้านทานธาตุ 15% นะ แล้วก็เมื่อใส่ครบ 4 ชิ้นนะครับ เริ่ม turn มาเนาะ ได้ 5 ชั้น แต่ละชั้นลดความเสียหายธาตุ 3% นะ 3 55 บวกอีก 15 เป็น 30% นะ แล้วก็ stack ได้อีก 15% ก็ 45 นะ ลดความเสียหายธาตุ 45% น่ะ แล้วช่วงนี้เป็น meta โจมตีธาตุนะครับ ลด damage ไปได้เยอะมากเลยนะ สำหรับสายถึกนะ เมื่อโดนโจมตีนะ มีโอกาส 25% ที่ความเสียหายธาตุเราจะแรงขึ้นอีก 15 นะ เฮ้ย เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เส้นนี้เก็บไว้ก่อน ใช้ได้ เซตเลือดเหรอ เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เซตเลือด แล้วก็ เซตพลังชีวิต อันนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้เยอะจัดเลย <laughs> โอเค ย่อย ย่อยครับ ย่อย บวก 20 ก็ย่อยฮะ บอกเลย นี่ พูดจริงทำจริงครับ บอกเลย ทุบหม้อข้าวตัวเอง <laughs> เอ้ย แล้วก็ไปที่ร้านค้าเนาะ องุ่นนะครับ แลกมาเลยครับ 400 ก้อน ตรงนี้พลังโจมตีป้องกันเนาะ ตัวนี้พลังโจมตีเลือดนะครับ เดี๋ยวบวกตรงนี้เป็นบวก10ก่อนครับ น่าจะไม่ยากเท่าไหร่เนาะ 8 9 10 โอเค ได้ป้องกัน เดี๋ยว ชำระเลยแล้วกันเนาะ ต้านธาตุ เจาะเกาะ ตีธาตุธาตุอ่อน โอ้โห แบตเตอรี่ โจมตีธาตุต้านธาตุ ก็โอเคอยู่นะ เอา speed มาก่อนนะครับ ตอนนี้อยากรีด speed ให้ได้เยอะๆเนาะ โจมตีธาตุแข็ง อุ้ยธาตุแข็งได้น้อยอ่ะ นี่ไง เอาเลือดมาเลือดมา ช่วงนี้ขาดแคลนเลือดนะ อ่ะ ต่อไปบวกแหวนนะ บวกแหวน เพิ่มเลือดนะ เพิ่มเลือด ช่วงนี้เลือดน้อยฮะ จัดไปฮะ บวก10ไปเลย เอาทองหมด กรรมของเวร เวรกรรมแล้วไง 3 ล้าน <laughs> เดี๋ยวหาทองก่อนนะ ตรงไหนมีขายบ้างวะ <laughs> จัดอันดับก็กวาดมาหมดแล้วนะฮะ ซันโวก็อย่างที่เห็นนะ กวาดเรียบ อันนี้ก็กวาดเรียบฮะ โอ้โห ไม่ได้ลงบานเลย โอ้ ได้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อย เปิดไปครับ ได้นี่อีก10,000กว่า 70,000 เดี๋ยวไปลงอันนี้สักครู่นะครับ อย่าหาทำเอาปืนปากกาไปยิงนะ โอเค น่าจะผ่านอยู่นะครับ ทองขาดแคลนนะครับตอนนี้ คือ ทำชุดมานะ ก็เลยแบบขาดแคลนแบบขั้นรุนแรงเลยนะ โอเค ใบมะพร้าวเนาะ ไม่ได้ตาบอดนะครับ เนี่ยใบมะพร้าวนะครับ จำไว้เนาะ แล้วก็เล็งให้มันโดน จึ๊บ ก็อัดไปเลยนะครับ 14,000 โอเค เงินเกือบแสนอยู่นะ บวกทีละไหร่ บวกทีละ 4,000 ก็ไม่ได้แพงนี่ ทำไมเงินมัน ไม่พอ คิริคอน คิริคอน โอ้โห ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่อย่างหรูเลยนะ อัตราบล็อก น้อยไปหน่อย โอ้โห ต้านคิ 3 ช่อง โอ้โห น้อยไปหน่อย สวยนะ แต่แบบน้อยไปหน่อย ไม่เป็นไรครับ เรามีเยอะนะครับ ก็ค่อยๆรีไปเนาะ ต้านคี 2% เอามาก่อน เอามาก่อน อีกที เปลือง <laughs> เปลืองโพดลูกพี่ โอเค เดี๋ยวมาทำต่อนะครับ ส่งมาส่งกลับนะ อุ้ยเขาส่งมา3อันเลยนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะ อีกคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอันนี้นะ ปลุกพลังเนาะ ผมจะมารีปลุกพลังนะครับ เนี่ย ผมจะมาล้างปลุกพลังตรงเนี้ย อ่ะ ล้างไปเลย เดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อนะ นี่ ซิมเพิล ซิมเพิลไว้ก่อน ขอให้ได้ความเร็วสักค่า อ่ะ ปิดคลิปเลย เมตาใหม่ต้องปรับเปลี่ยนยกชุดเลยนะ กว่าจะทำตัวได้ โอ้โห เนี่ยม่อนขยะนะ อย่าเพิ่งลบทิ้งนะครับ เก็บไว้ก่อนนะ มีประโยชน์นะครับ มันมีประโยชน์แบบนี้เนาะ เพราะว่าถ้าเราใช้ตัวม่วงอ่ะ คิดดูว่ามันจะเปลืองแค่ไหนนะครับ ดูดิ ถ้ามันไม่ลงช่องที่เราต้องการนะครับ เนี่ย กี่ตัวอ่ะ ได้1ช่องอ่ะ โอ้โห บอกได้คำเดียว เปรี้ยง แล้วสำหรับ สายเติมเนาะ สีน้ำเงินแบบนี้เขาไม่เอานะ เขาเอาสีทองนู่นนะฮะ อุ้ย คุ้มคุ้มคุ้ม ติดรัวๆแบบนี้ ไม่เอานะฮะ ค่าเดียวเท่านั้น เนี่ย สีม่วง สีม่วง บวกน้อยมากนะ เพราะว่ามันเป็น 5เหรอ เอาไปไปไป ไม่เป็นไร โอ้ย ไม่เป็นไรครับ อีกหลายเวลนะ ไม่ได้โจมตีไม่เป็นไรนะครับ คือสแต็กมันน้อยมากนะ 5 ปกติคนอื่นเขาไม่เอากันนะ เนี่ยมันต้องได้สัก9อย่างเงี้ย 10 ตัว ถึงไหมวะเนี่ย อันเก่า 88 นะ แล้วก็ได้โจมตีมาอีกเยอะมากเลยนะครับ ทุบหม้อข้าวตัวเองชัดๆ <laughs> เหลือ 50,000 ละ ดีนะใช้ทีละ 500 ถ้าใช้ทีละ 5,000 บอกเลย โอเค โอเค น่าจะเต็มที่ speed นะครับ ไม่ได้พลังโจมตีเพิ่มนะ โอ้สวย เห็นไหม สัตว์เลี้ยงแต่ละระดับมีผลนะครับ ปลดล็อก ปลดล็อก ก็พวกนี้เหลือเนาะ เพราะว่าผมอัพเต็มไปแล้ว1ตัวนะครับ บางคนบอกว่าทำไมไม่ย่อยเป็นตีนแมวนะครับ คือ เนี่ยครับ ทำไมไม่ย่อยเป็นตีนแมว ถ้าคนทำเสร็จแล้วนะครับ ตีนแมวยังไงก็เหลือเนาะ สบายๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวม่วงนะครับ มันจะเหลือเยอะเนาะ อ๋อ นี่ไงเต็มแล้วนะครับ ที่เหลือก็ลงพลังโจมตีไม่ก็เลือดนะ พลังโจมตีมา ส่วนตัวชอบเลือดนะฮะ อ่ะ เอาไป โอเค ถือว่า จบในคลิปเดียวเกือบ 20 นาที โอเค 2464 สปีดยังน้อยอยู่นะ 25 สปีดน้อยจริง 2564 ผิดพลาดอะไรวะ โอ้ย เลือดก็ 86,000 นะ เลือดน้อยมากนะครับ ตอนนี้ผมติดปัญหาสปีดเนาะ คือแบบล้างท้ายเพื่อนนะ ก็แบตใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็จะหน่วงๆหน่อยเนาะ ต้องขออภัยด้วยนะ โอเค ต่อไปก็เป็นชุดอุปกรณ์นะครับ เสื้อบวกอะไรอ่ะ บวกพลังโจมตีเกราะใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราบอกงาบวกเจ้าสร้อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนะ โอเค ผมเลือกมาเลยแล้วกันเนาะ เลือกผิดนะฮาเลยนะ <laughs> แหวนนะครับ ดูดิ ล็อกไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ สวมใส่ฮะ มาเริ่มทำใหม่ ไป ยาวไป บวก10ครับ เงินจะพอไหม สปีดหายไปอีก 8 เฮ้ย เฮ้ย เงินยังไม่พอเอาเพื่อน โอเค โอ้โห เฮ้ย เมื่อกี้สวยมากนะ บล็อก2อัน เอาบล็อกมาก่อน ต้านคี 2.1 4.8 ทะลุ 5.5 ไอ้นู่นดีกว่า บล็อก โอ้โห น้อยมาก บล็อก ทะลุ ฝั่งนี้ได้เปรียบกว่า ต้านคีบล็อก เฮ้ย สวยว่ะ โอ้โห ถ้ามันเป็นม่วงหมดนะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาไล่ เก็บงานอีกทีเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ แค่นี้ก็ยาวชิบหายไปเลย <laughs> วัวล้มแล้วนะฮะ พลังลดแบบ หวบๆเลยนะ พลังโจมตีไม่ถึงพันนะครับ สปีด 2,400 772 ทำไม speed มันหายไปเรื่อยๆวะ โอเค ไม่เป็นไร โอเค ไปแล้วนะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ มาจากชุดล้วนๆ สปีด